ร้าน Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม Call of Duty Warzone Modern Warfare 3 และ Call of Duty Mobile นะครับ สามารถเติมได้ทุกแพลตฟอร์มในราคาประหยัดถูกสุดๆ สามารถเติมได้ที่แอดไลน์ Richman Shop มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือนตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เติมถูกเติมง่ายเติมไว เติมเกมกับร้าน Richman Shop เท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ก็ต้องบอกไว้เลยนะครับสำหรับช่วงนี้ 2-3 วันนะครับ หรือคลิป 2 คลิปต่อไปนะครับ ก็คืออาจจะไม่ได้มีคลิปเล่นปืนต่างๆนะครับ เพราะว่าหูฟังผมได้จากลาไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ นะอยู่ดีๆ มันนึกจะไป มันนึกจะพังนะครับ มันไม่บอกกล่าวก่อนเลยนะครับ มันดับมันเจ๊งไปเลยนะครับ ก็คือตอนแรกก็จะอัดแบบปกตินั่นแหละใส่หูฟังอัดนะครับ แล้วก็ใช้ไมค์หูฟัง แต่ตอนนี้ใช้ไมค์ของตัวโทรศัพท์ผมแทนนะครับ ก็เสียง คลิปก่อนๆกับคลิปนี้ก็อันไหนเราออกกันก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็ไม่รู้เพื่ออะไรเหมือนกัน นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับค่อนข้างทำ รวดเร็วนะเพราะผมเพิ่งเห็นโพสต์จากทาง Garena Call of Duty Mobile นะครับ ใน เรื่องของเรียกว่าอัปเดตซีซั่น3นะครับซีซั่นต่อไปนะครับ แล้วก็มานั่งดูpatch note เนี่ยผมบอกเลยว่าปืนน่าสนใจเนี่ยแม่ง buff กันมาเต็มๆเลยนะครับ บางปืน meta เนี่ยที่ได้ข่าวว่าจะ nerf เนี่ยคนที่แบบมีปมโดนไอ้ปืน meta กินเกียนยิงบ่อยเนี่ยก็โอ้โหดีใจไอ้ปืนสันดานนี่แม่งจะโดน nerf แล้วแต่จริงๆเหมือนไม่ nerf นะครับตอนแรกผมก็นึกว่าเอ้ยแม่งจะโดนแล้วมันจะได้มีกระบอกอื่นมาแทนที่เล่นหลากหลายบ้างจะได้ไม่เบื่อนะครับแต่จริงๆแม่งก็นะครับเหมือนไม่ nerf อะนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับคลิปนี้น่าจะยาวหน่อยเพราะว่าปืนแต่ละกระบอกน่าสนใจทั้งนั้นอาจจะมีผลใน meta ด้วยส่วนมากเลยนะครับเนาะ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับ skin อัปเดต skin ใหม่ๆก็มีเหมือนคลิปที่แล้วเลยนะครับขอไม่พูดถึงแล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้น่าจะยาวนะครับเนาะแต่ใครหาร้านเติม CP นะครับถูกเติมไวปลอดภัยกว่าเติมเองนะครับแนะนำร้าน Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับมีหลากหลายช่องทางให้เลือกกันเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กระบอกแรกกระบอกแรกผมจะใช้เป็นสาย AR ก่อนแล้วกันนะครับ สาย AR เนี่ยจะเริ่มที่ปืนใหม่ล่าสุดเลยแล้วกันนะครับก็คือปืน Type 19นะครับปืน type 19กระบอกนี้นะครับปืน type 19กระบอกนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่า ปรับมาทำไมนะครับแต่ก็พูดสักหน่อยแล้วกันเป็นขำๆเรียกน้ำย่อยนะครับกระบอกแรกประจำคลิปนะครับ มันไม่ได้ปรับหาอะไรเลยมันปรับในโหมดการยิงอัตโนมัติครับใช่ครับโหมดการยิงอัตโนมัติก็คืออะไรก็คือเหมือนตอนเราฝึกเล่นเกม tutorial แรกๆอ่ะแบบสร้างรหัสใหม่เล่น tutorial มันจะมีโหมดยิงอัตโนมัติที่เราต้องเล็งให้โดน bot ใช่ไหมมันกดยิงให้เลยอัตโนมัตินะครับก็คือเขาปรับให้ตรงนั้นอ่ะ เขาเรียกว่าให้มันเหมือนจะคุมง่ายขึ้นนั่นแหละนะครับนะให้แรงดีดมันดีขึ้นนะครับเล่นง่ายขึ้นแต่ก็เอาจริง ผมให้ได้เลย100ทั้งร้านแม่งก็กดยิงเองหมดนะครับก็ข้ามไปดีกว่านะครับอันนี้ก็พูดถึงเฉยๆแต่เรื่องอื่นก็คือดีหมดนะครับยังเป็นปืน meta ที่น่าเล่นอยู่นะครับสำหรับ Type 19เอาจริงมันถามว่า meta ไหมมันก็ meta แหละนะครับลั่นไวโอเคจับได้เลยแต่ผมค่อนข้างชอบเล่นเกา 5.56 มากกว่าถ้าเทียบกับกระบอกนี้นะครับแต่เอาจริงก็ถ้ามี skin แดงผมว่า skin แดงก็ผมมองว่ามันยิงดีนะ skin แดงของ Type 19นะครับโอเคเลยผมเหลืออีกช่องเดียวก็คือน่าจะได้แล้วสำหรับ skin แดง Type 19นะครับเดี๋ยวมารีวิวให้ดูช้าหน่อยนะครับไม่ช้าหน่อยช้ามากนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับดีกว่าไม่มีให้รีวิวนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกระบอกอื่นกระบอกนี้น่าจะตกใจทำให้ทุกคนตกใจแน่นอนก็คือปืนที่ค่อนข้างจะ แบบเหี้ยที่สุดใน meta นี้ครับคือแม่งแรงมากๆนะครับนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ dr-h นะครับ dr-h โดน nerf อะไรบ้างโดน nerf แค่ลดตัวคูณ damage ส่วนหัวนะครับก็คือเราจะยิงหัวเบาลงนั่นแหละนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าจะเบาลงเยอะไหมถ้าเบาลงแล้ว ในมันยังใช้กระสุนนัดต่อนัดที่เท่าเดิมอ่ะใช้นัดในการฆ่าคนเท่าเดิมเช่น2นัด3นัดเท่าเดิมเงี้ยมันก็แบบเหมือนไม่ nerf นะครับถ้าเรา nerf เขา nerf ให้4นัดตายอย่างเงี้ย จากยิง3นัดตายกลายเป็น4นัดตายอะไรประมาณนี้นะครับก็มันถึงจะเห็นผลแต่อันนี้ก็เหมือนไม่ nerf นะครับเหมือน nerf ขู่เล่นๆเฉยๆว่าเอ้ย จะ nerf แล้วนะอะไรประมาณนั้นนะครับแต่จริงๆก็ผมก็ยังมองว่าเป็นปืนที่โคตรเกรียนอยู่นะครับสำหรับอันนี้นะครับเนาะ มาดูกระบอกต่อไปจะเป็น kn-44 นะครับ AR เนี่ยเยอะหน่อย patch นี้น่าจะชูโรง AR หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ kn-44 เนี่ยลดแรงดีดแนวนอนครับปืนนี้เนี่ยเรื่องความแรงนะครับการลั่น การแต่งเนี่ยง่ายดีทำได้โอเคพอสมควรครับแต่เสียอย่างเดียวก็คือพวกแรงดีดนะครับมันใส่สายแปลกๆแล้วเขาก็แก้ถูกจุดซะด้วยนะครับหลังจากที่ผมไปซื้อ skin ไอ้อันนั้นไว้นะครับอันเนี้ย ไอ Shadow Wing อันเนี้ยนะครับก็มาลดราคา 50% เนี่ยคือเป็น skin legend ที่แทบจะถูกโคตรๆแหละในบรรดา legend ที่เขาปล่อยออกมาขายนะครับก็ รออยู่นะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้รับชมกันแน่นอนนะครับ มาก็บอกต่อไปครับ oden ครับ oden เพิ่มตัวคูณ damage นะครับนะก็คือผมบอกเลยว่า จากที่มันแรงอยู่แล้วอะมันก็แรงแหละเอาจริง oden แม่งยิง MP แม่งก็2นัดตายอยู่แล้วโดนจังๆนะถ้ามันเพิ่มเป็น1นัดตายเนี่ยผมค่อยว้าวนะครับเอาจริงถ้ามันก็เท่าเดิมมันก็นิดๆหน่อยๆแต่ถ้ายิงแขนยิงอะไรแล้วมันแรงขึ้นก็น่าสนใจนะครับอันนี้ก็ขอข้ามไปแล้วกันผมรู้สึกเฉยๆมากกว่านะครับเพราะมันเป็นปืนที่ ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะครับถ้าไม่มี skin แดงนะครับแล้ว skin แดงแม่งไม่ค่อยวนมันไม่เคยวนสักทีถ้าจำไม่ผิดนะครับของ skin แดง เจ้า oden นะครับแล้วแม่งสวยจริงๆนะครับมันอยู่ในรหัสเก่ารหัสเก่าผมมีความจำเป็นที่จะต้อง ปล่อยไปนะครับอันนี้ก็เป็นรหัสใหม่นะครับก็เลยไม่มีนะครับ ต่อมา qxr ครับ qxr นี่ทำคลิปไปแล้วนะครับถ้าใครอยากดูของแต่งเซตใหม่ที่ผมจัดขึ้นมานะครับนะก็คือลองเล่นลองอะไรมาของแต่งเซตนั้นโอเคที่สุดแล้วแต่เสียอย่างเดียวคือไม่น่าจะได้ใส่เก็บเสียงนะแต่เล่นได้ดีมากนะครับแผ่นนี้ก็ยิงได้ดีแล้วนะครับสำหรับ qxr นะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้ถึงขนาดแบบ Fennec หรือ Switchblade นะครับอันนั้นมัน meta แบบ มันไม่โดนสักทีนะครับน่าโดนมากไอ้พวก2ตัวหานั่นนะครับอันนี้ก็เพิ่มตัวคูณ damage มาครับก็คือจะยิงส่วนต่างๆของร่างกายนะครับขอโทษที่เปลี่ยนปืนช้าครับผม QR กระบอกนี้นะครับ ก็คือเพิ่มตัวคูณ damage นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าส่วนไหนนะ เพราะว่าทางหน้าเพจบอกแค่ว่าเพิ่มตัวคูณ damage ก็คือจะ เพิ่มพร้อมๆกันแหละ แล้วก็พวก perk ตัวนี้ครับ ก็ได้รับการ buff มานะครับ ก็คือ perk Enchant Bolt นะครับ มันจะปรับค่า debuff ระยะยิงครับ ก็คือน่าจะทำให้ระยะยิงเนี่ย โดนลบไปน้อยลงนะครับ ก็คือดีขึ้นอ่ะ มันปรับให้ดีขึ้น แล้วก็เพิ่มความเร็วในการเล็งด้วยนะครับนะเหมือนแบบว่า ทำให้ลั่นไวแล้ว 13%นะครับ จะทำให้เล็งไวขึ้นด้วย ซูมไวขึ้นด้วย น่าจะเป็นอย่างนั้นนะถ้าที่ผมเข้าใจนะครับ ก็ดีครับดีดีดีนะครับ เพิ่มตัวคูณ damage ไม่พอนะครับ แม็กตัวนี้ก็เพิ่มความซูมไวไปอีกก็ นะ ของแต่งนี้สำหรับ perk นี้สำหรับผมก็น่าใช้มากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับ QXR นะครับ ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวผมมารีวิวแน่นอนนะเป็นปืนที่ผมชอบไปกระบอกเลยนะน่าจะ ค่อนข้างน่าจะมาเทียบชั้นกับพวก QQ9 พวก CBR4 ได้ค่อนข้างพอสูสีนะครับ แต่ นะครับถ้าเจอ Fennec เจอ Switchblade ก็ยัง นะครับนั่นแหละไม่พูดดีกว่านะครับ ต่อมาครับ MX9 ครับกระบอกใกล้ๆกันเลยนะครับ MX9 เนี่ยเพิ่มระยะยิงครับ แล้วก็ลดแรงดีดแนวตั้ง แล้วก็ แม็ก ตัวไหนว่า Large Caliber Ammo นี่แม็กตัวนี้นะครับเขาจะเพิ่มตัวคูณ damage เข้าไปอีกนะครับ ก็คือแรงขึ้นไปอีก ผมไม่แน่ใจว่าจะแรงขนาดนั้นไหม แต่ว่ามัน buff ที่แม็กอะครับเนาะถ้ามัน buff ที่ตัวปืนเลย ผมว่าน่าจะ มีคนกลับมาเล่นพอสมควรนะ เพราะว่า skin ไอเคเป็น skin ที่น่าสนใจนะครับ มันดูยิงแล้วมันดูตายง่ายๆยังไงไม่รู้นะครับ หมายถึงยิงเขาตายนะครับ ประมาณนั้นเนาะ เพิ่มระยะยิงด้วยลดแรงดีดแนวตั้งด้วย แล้วมันดียังไงล่ะลดแรงดีดแนวตั้ง ไอตัวเนี้ยส่วนมากคนเล่นเขาจะใส่ปากกระบอกตัวนี้นะครับ ซึ่งมันลดแรงดีดแนวตั้งไปอยู่แล้ว 10%นะครับ แล้วพอมัน buff ลดแรงดีดแนวตั้งพี่ก็คือโอ้โหบอกเลยว่าปืนนิ่งนะครับ แต่ไม่รู้ว่าแนวนอนมันจะส่ายหรือเปล่านี่แหละนะครับ ก็รอดูเอานะครับเนาะส่วนอีกกระบอกเป็น OTS ครับ OTS กระบอกไหนวะผมไม่เคยจับไปนะตั้งแต่มันเข้ามา ไม่เคยยุ่งเลย ผมรู้สึกว่าทรงปืนแปลกๆแม่งไม่ค่อยน่าจับเท่าไหร่ มันเพิ่มระยะยิงแล้วก็ตัวคูณ damage เฉพาะโหมด MP นะครับ แต่ผมก็ยังมองว่า เฮ้ย มันไม่รู้มันน่าเล่นตรงไหนนะครับ แต่เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูแล้วกัน นอกนั้นขอข้ามไปก่อนนะครับ มันไม่ค่อยน่าสนใจอ่ะ ไม่ค่อยมีใครหยิบ แล้วก็ใน meta นี้ก็เงียบๆนะครับ mac-10 ครับ ต่อมาเป็น mac-10 นะครับ หลังจาก AR ที่ buff กันไปแบบกระหึ่มกระหึ่มนะครับ แถบนี้ก็จะเป็น SMG แบบเต็มๆเลยนะครับ mac-10 เพิ่มมาแค่ระยะยิงครับ ครับผมก็ครับ เพิ่มแค่ระยะยิงนะครับ แต่เท่าที่ไปดูรายละเอียดของ ที่เขา spoil มาเนี่ย ถ้ามันเป็นตามนั้นจริง ๆ นะครับ มันเพิ่มแค่นิดนึงอะนะครับ เอาจริงแม่งแบบโอ้ยมันก็ ยังไงยังไงอยู่เนาะ มันเพิ่มแค่นี้แล้วเพิ่มแค่หน่อยเดียว เพิ่มในระยะกลางให้มันยิงดีขึ้นนิดนึงนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปครับ เดี๋ยวจะมาจัดให้ดูแน่นอนนะครับ ต่อมาเป็น MK9 นะครับ เป็นในตระกูล LMG กันบ้างรอบนี้นะครับ เป็น MK9 กระบอกนี้นะครับ เป็น LMG กระบอกล่าสุดนั่นแหละนะครับ ก็เพิ่มระยะยิงเช่นเคยครับ ถามว่าโอเคไหมเพิ่มระยะยิงผมมองว่ามันก็ได้แหละ แต่ปืนนี้เขาไม่ได้เน้น damage ขนาดนั้นนะครับ มันเน้นคล่องตัวมันเป็น LMG ที่แต่งในคราบ SMG ได้นั่นแหละนะครับเนาะ damage ถึงเราจะเพิ่มระยะเข้าไปหรือไม่เพิ่มเนี่ย แม่งก็นัดละ30 แรงๆอยู่แล้วเนาะก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับ ส่วน dingo เนี่ยก็บอกตัวนี้นะครับ อัตราการลั่นเอยอะไรเอยเนี่ยผมมองว่ามัน พวก damage กับอัตราการลั่นผมมองว่าสูสีกับ Hooker นะครับ แต่ ในเรื่องความเกรียนความแต่งง่ายความแบบ ถอดสมองแต่งอ่ะ ผมว่า Hooker มันยังกินขาดอยู่ แต่ว่า มัน buff เพิ่มความเร็วกระสุนมาเยอะมากๆนะครับ ในตัวเพจ Garena เนี่ยเขาบอกแค่ว่า buff ความไวกระสุนเนาะแต่ใน spoil ที่ผมไปดูมาเนี่ยมันเพิ่มเยอะมากๆนะครับ เพิ่มแบบ เหมือนมันเพิ่มเท่าตัวหนึ่งเลยอะความไวกระสุนนะครับ แล้วผมไม่แน่ใจว่าของแต่งมันมีเพิ่มความไวปะวะ ก็อีกนี่ของแต่งมีเพิ่มความไวด้วยนะครับ เพิ่มทำให้ลั่นไวขึ้นด้วยโอ้โห น่าจะน่าสนใจอยู่ครับ ทรงปืนมันเหมือนทรงปืนแบบ ทรงโลกอนาคตนิดนึงมันเกินไปอะผมก็รู้สึกไม่ชอบมันอ้วนๆนะครับ ผมก็เลยไม่อยากเล่นนะ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมาจัดให้ดูนะครับ มัน buff มาน่าสนใจมากความไวกระสุนแบบเพิ่มแทบจะเท่าตัวเลยนะครับ ต่อมาครับก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้ว พวกมันจะมีอันนึงที่โดนไปหนักๆไม่หนักหรอก โดนมา 5% 10%ประมาณนี้ก็คือเจ้า Equalizer นะครับ เวลากดใช้งานเนี่ย มันจะกัน damage ได้น้อยลงประมาณ 5%นั่นแหละนะครับเนาะจาก 30%ที่เราจะสมมติมันจะตัวถึกมันจะทำให้เราถึกขึ้น 30%นะครับ ก็ลดเหลือประมาณ 20-25%ประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดที่ผมไปดูมานะครับ แล้วก็ Ballistic Shield มันอันไหนวะ น่าจะเป็นอันนี้ไอโล่สันดานเนี่ยนะครับ ใครที่เล่น Hardpoint น่าจะเจอไอสันดานได้บ่อยนะครับ ผมพูดตรงๆนะครับ อันนี้จะลดระยะเวลาการใช้งานก็คือจะโดน nerf นั่นแหละนะครับ Equalizer ก็โดน nerf แล้วก็ Hawk X3 นี่น่าจะเป็น Score Streak นะครับ เดี๋ยวเรามาดู Score Streak กันบ้าง Hawk X3 น่าจะเป็นไอ้นี่ปะวะ นี่ ไอ้นี่ก็น่าจะโดน nerf นะครับทำให้คะแนนใช้งานเยอะขึ้นนะครับ วิลสันนะครับ มันเป็นรถปะ อันนี้น่าจะเพิ่มให้ลั่นไวขึ้นครับ ไอตอนยิงออกไปอะนะครับ ระยะห่างระหว่างการยิงเล็กน้อยก็คือลั่นไวขึ้นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ไฮไลท์เลยครับ ระเบิดนะครับ มันได้กลับมาแล้วนะครับสำหรับ Thermite นะครับ ใครที่รอคอย Thermite กันบ้างนะครับ ใน patch แรกๆเลยนะครับ ที่ Thermite แม่ง คือเอา Thermite ปักตัวแม่งการันตี1 kill อะนะครับ เดี๋ยวนี้คือแทบไม่เป็นไรแล้วนะครับสำหรับ Thermite คือเป็นของที่กระโปกไปเลยนะครับ หลังจากที่ buff มารอบนี้นะครับ เพิ่มระยะการแสดงผลก็คือขอบเขตการเผาของมันกว้างขึ้นแล้วก็เพิ่ม damage แม่งเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่าผมกลับมาแน่นอนนะครับ หลังจากที่มี Thermite Legend นะครับ มันไม่เคยได้ออกโรงสักทีนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีก็รอได้เลยนะครับ แล้วก็ระเบิดต่อมาเป็นระเบิดไอ้ตัวนี้นะเดี๋ยวมาดูหน้าระเบิดกันต่อ Cluster Grenade อันนี้นะครับ มันจะเพิ่ม damage ระเบิดสะเก็ดเล็กน้อยอ่ะก็คือเวลามันแตกไปรอบหนึ่งอ่ะ damage มันยังปกติอยู่แต่อันไอ้ลูกเล็ก ๆ ที่มันแตกออกมา มันจะ damage แรงขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึงนะครับ ที่ผมค่อนข้างที่จะ โคตรว้าวแล้วก็โคตรเกลียดในเวลาเดียวกันก็คือ Construction นะครับ มันเพิ่ม นะครับการ stun นานขึ้นนะครับ หลังจากที่ตอนนี้นะครับ เราโดนแฟดกันหน้าขาวขาวโบ๊ะกันแบบระงมนะครับ ถ้าไม่ใส่ Survival Training perk เขียวใช่วะ perk อันขวาสุดอะนะครับ ถ้าไม่ใส่ Survival Training คุณจะโดนแฟดแบบขาวแบบวิ่งวิ่งนะครับ หลังจากนี้นะครับ คุณจะมาโดน stun แบบ จุกๆกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ระวังไว้นะครับ ผมไม่รู้ว่าเพิ่มขึ้นกี่วิ แต่มัน buff มาอย่างนี้ สายลูกซองสาย SMG เนี่ยโอ้โหปากันเข้าจุดฟิวฟิวฟิวนะครับ ใครเล่น hardpoint ก็เตรียมตัวนะครับ Enjoy ครับผมประมาณนั้นนะครับสำหรับนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อันนี้มันน่าสนใจเนี่ยผมก็ได้พูดได้กล่าวได้เปรียบเทียบไปแล้วเล็กน้อยประมาณนี้นะครับ ใครสงสัย หรือผมพูดผิดไปใดบางอย่างก็สามารถคอมเมนต์บอกกันคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ว่าเอ้ยอยากให้อันนี้ buff บ้างจังอยากให้ nerf อันนี้ใจจะขาดและอะไรประมาณนั้นก็พูดคุยกันนะครับสวัสดีลาไปก่อนนะครับ ใครหาร้านเติมเกมลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับสวัสดีลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ